สวัสดีค่ะ หนูชื่อใบบัวค่ะ ช่วงโควิดหยุดอยู่บ้าน คุณพ่อฝึกกิจกรรมวาดรูป ทั้งวาดบนกระดาษ และวาดในคอมพิวเตอร์ แรงบันดาลใจในการทำคลิปนี้ เพื่อจะบอกให้รู้ว่า เด็กพิเศษอย่างหนู ก็มีความสามารถพิเศษเหมือนกันนะคะ มาดูกันเลยค่ะ
รูปอะไรคะ
ตอนนี้กำลังวาดรูปพระภิกษุมาเฝ้าพระพุทธเจ้าค่ะ
กำลังวาดส่วนไหนคะ ส่วนหัวเหรอ
ส่วนหัวค่ะ
อืม วาดต้นสาระเพราะอะไรคะ
เพราะว่า
ชีวิตจะได้มี
ชีวิตจะได้มีสาระ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
โอ้โห
ต่อไปจะเริ่มระบายสีค่ะ
ระบายสีส่วนไหนคะ ส่วนพระเศียรเหรอ หรือศีรษะ
ส่วนพระ ส่วนศีรษะ
อืม มีเสียงนกร้องไปด้วยใช่ไหม
ค่ะ
จะเอาสีอะไรต่อคะ
สีเหลือง
สีเหลืองวาดตรงไหนคะ
วาดตรงนี้
ตรงไหน ตรงชุดเหรอ
ตรงชุดค่ะ
ชุดสีอะไร
พระภิกษุใส่ชุดสีเหลือง
คะ
ต่อไปจะระบายสีเสื้อของพระพุทธเจ้าค่ะ
อ๋อ สีเข้มใช่ไหมคะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ต่อไปจะวาด
วาดอะไรคะ
ต่อไปจะวาดต้นสาระ
สีอะไร
สีน้ำตาล
อืม ต้นสาระความหมายดีไหม
ความหมายดีค่ะ
ชีวิตต้องมีสาระไหม
ชีวิตต้องมีสาระค่ะ
สาระของชีวิตคืออะไรคะ
สาระสาระของชีวิตคือ
คืออะไรเอ่ย
ชีวิตที่ได้เข้าใจพระธรรม
โอ้โห ใบบัวเข้าใจธรรมะไหมธรรมะคืออะไรคะ
เข้าใจธรรมะ ธรรมะคือสิ่งที่มีจริง
อืมอะไรมีจริง
เห็นมีจริง
อะไรอีก
ได้ยินมีจริง ลิ้มรสมีจริง สัมผัสมีจริง นึกคิดมีจริง ได้ยินมีจริง
อะไรอีก
เสียใจมีจริง ดีใจมีจริง
อืมจะเขียนข้อความว่าอะไรคะ อ่าเขียนเลย
สังขารทั้งหลาย มีความเสื่อม
ต่อ
ไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลาย จงยังความ ไม่ประมาท ให้ถึงพร้อม เถิด คือผลงานของใบบัวค่ะ
มีรูปอะไรบ้างคะ
มีรูปพระพุทธเจ้า
รูปอะไรนะ
รูปสวน รูปธรรมชาติสวยงาม
ธรรมชาติสวย
รูปนกกับดอกไม้
ปลาอยู่ไหน
อยู่นี่ ต่อไปหนูจะมาวาดรูปหมีแพนด้าในคอมพิวเตอร์นะคะ
ตอนนี้กำลังทำสวนไหนคะ
ทำส่วนหัวค่ะ
อืม ต่อไปรูปอะไรคะ
จมูก
เหรอ
ค่ะ
จมูกภาษาอังกฤษว่าอะไร
nose
เหรอภาษาจีนได้ไหม
ปีจือ
เหรอ
หมีน้อยน่ารัก
ตั้งชื่อว่า
แพนด้าน้อยน่ารัก
ไม่มีชื่อให้มันเหรอ
กีกี้น่ารัก
เหรออันนี้เท้าหมีสองเท้าใช่ไหม
เขามีสองเท้าใช่ค่ะ
ว้าวหมี อันนี้เท้าหมีสองเท้าใช่ไหม
เขามีสองเท้าใช่ค่ะ
ตั้งชื่อสิแพนด้ากีกี้ภาษาอังกฤษเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ กิจกรรมผลงาน
กี่ชิ้นคะ
สองชิ้นวันนี้
บ๊ายบายหรือยัง
บ๊ายบายค่ะ